บ้านน้องวัวน้องควายเพิ่นนอนกันเอียดเลียดอลาดนะลูก สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพนะคะ วันนี้กำลังอ่าเดินทางไปหา คุณอุทิศนะคะ จะเรียกยังไงดีเขารุ่นน้องเราอะ อ่า อุทิศที่ว่าขา พิการนะคะ เอ๊ะอยู่หรือเปล่าเนาะ อยู่อยังมา อุทิศ อยู่อยู่เปล่า อยู่ไหม อุทิศ อ๋ออุทิศอยู่เนาะ จ้าจ้า อ๋อเพิ่นอยู่ข้างในเดี๋ยวขออนุญาตเปิดรั้วก่อน จ้า อันนี้เปิดรั้วก่อน โอ้น้องแมวอยู่บนหลังคาพวก เปิดรั้วก่อน อ๊บอ๊บ อะไรเต็มเลย ทำอะไรอยู่ ป้ากระตือนนอนบ่
เออ
กระตือนนอนบ่
โอ้ยเดี๋ยวเชลลืมฟังกินเลย ก็ต้องกิน
เปิดวิทยุบ่
บ่ได้บ่มีหกทานอยู่ว่ะ
ไม่มีทาน
เออมีในวิทยุ
มีแต่วิทยุไม่มีถ่าน จอดกล้องไว้นู่น
โอ้โหโอ้โหอืม
ปั้นเหรอ เป็นอย่างน่ะ
อืมโอ้มันเป็นยังหรอกมันมากแล้ว
ไม่เป็นอะไรเนาะ
มันอยากจะไกล
ย่านแต่ไกลมาน้องแมวรัดคอยแล้ว แม่แมวบีอาแสง แมวคือน้อยลง แป๊บนึงน้องแมว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มานี่มานี่เลย โอ้
เออ
คนหายกับเป้า ว่าน่ะ
ได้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 
ตามมาตามนะ ปีนขึ้นก่อนวะ
เออคือหาโบ
อ่า ปีนขึ้นปีนขึ้น ปีนขึ้นก่อน
โอเครถเพลงนะเจ้ามา
โอ้ ตั้งแต่รถแซงเลยไป
อืม
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ
เดี๋ยวผมไป
ใจเย็นๆฮะ
นี่แหละมันสิ่งอะไรบ่
เออดังเนอะ
กาเมนผมครับ
หนุกดังไฟปันหนุกไก่เนอะ
เออ
เออ
เรือก็นอกจครับ
เบื่อครับเนอะ
เฮ้ย
มาแล้ว
สวัสดีนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เรื่องอะไรอีกเนี่ยนะ
อะไรกับตาเฮียนนะ
ฮะ
อืม
กินยำได้บ่เอกกี้บ่
เออ เออเจ้าวะใช่เหรอ
ไปแล้วว่าจะนะ
เมื่อกินข้าวมีข้าวมีน้ำกินเถอะ
เข้าน้ำก็
กินข้าวหรือยัง
นี่นะ
มีอยู่บ้า ข้าวมีอยู่ใช่ไหม
ครับ
มีเถอะวะเด้อ
มีนะมีนะ
มีนะ
อาหารก็มีอยู่
อ่ามีขนม
โอ้ยไม่นมมนต์อะไรผมตะกร้ามีเลย
โอ้เจียนะไก่ กินรถ ฝากนมให้อ่ะ
เบือนรูปผมไปโอ้สาธุ
นม ค่ะ กินค่ะ มาบลายดอกมันไปเรื่อยๆมาแต่วัดแต่ว่าเดี๋ยวเพื่อนจะไม่ไว้อ๋อมีเสื้อผ้าใส่หลายป่ะ เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนใส่ได้ไหมเกือบลืมแล้วเนี่ย
เดี๋ยวผ่าใช้เอ็มบ่
ไซส์ เอ็ม เหรอไซส์ เอ็ม ไซส์ เอส ประมาณนี้แหละ
เออ
เออได้ไหมเนาะ ใส่ได้บ่
ใส่เอ็มตัวบนน่ะ
อ๋อลองเบิ่งก่อน เอ็ม น่าจะ เอ็ม นะตัวนี้นะ พอดีผู้ใหญ่ใจดีท่าน
โอ้
ส่งมาให้
ขอบคุณครับ
ได้ไหม พอได้อยู่ตัวมันตัวน้อยบ่ตัวนี้
ได้อยู่ได้อยู่ครับ
ตัวสีได้เถอะเนาะ
ได้อยู่
ได้เนาะ เอาไปหมดเลยเนาะ นี่ เนี่ยตัวสีใส่ได้อยู่บ่นี่ ได้เบิดบ่
ชอบ
เจาะดงเนาะ
ผมผมว่าได้ผมเนี่ยผมตำ
ไม่ใส่อาดิดาสได้ <laughs> เจ้าเองสิ
จึงไปโต
อ๋อซื้อเองบะ
สามตัวร้อย
สามตัวเลยเออ นี่นะเวลากันหนาวนี่ นี่เนาะใส่ได้อยู่เนาะ
ครับ ได้อยู่ครับ
นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าตัวเนาะ
อ๋อ
นี่ค่ะอันนี้มอบให้พี่อุทิศด้วยนะคะพี่อุทิศก็เสื้อผ้าบ่หลายเนาะ
ครับมีชั้นนี้แหละครับ
หลายอยู่บะ มีซ้ำนี้เนาะ นี่นะคะ
ขอบคุณครับ
หนึ่งสองสาม
สีตัวนี้เด้
หนึ่ง เฮ้ยหนึ่ง สองสามสี่ห้าตัว ห้าตัวค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ มีห้าตัวเสื้อผ้าอุทิศก็ไม่ได้เยอะนะคะ เออเอาหัวจริงเนี่ยมาใส่
โอ้ใช่แล้ว
ขับเองวะ บอแล้วเนาะ
โบได้ได้
มอบเสื้อผ้าให้นะคะห้าตัวนะคะ แล้วก็จะไปบ้านต่างๆด้วยนะคะอันนี้เสื้อผ้าเจ้าเบิร์ดบันนี่บะ
ครับผมเสื้อผ้าเอ้ยน้ำเอ้ยมาจากกรุงเทพป่ะ
เออ เสื้อผ้าเอื้อยน้ำ เพิ่นผากฝากมาบะ
บ่เหลือบนเอาไว้อยู่นี่เพิ่น
อ๋อเพิ่นไปกรุงเทพกรุงไทยผู้
ตาก
เออ ฝากเสื้อผ้าให้อุทิศแล้วนะคะ อยู่ดีไม่แห้ง
บ่อันอันนี้นะบ่แม่นฟากดอก
คือเขาไปแล้วทิมมานี่เนาะ
เสื้อผ้า ตากผ้าไว้
ตากผ้าแล้วก็ตากไว้เลย ตากไว้เป็นปีพอแล้วเนาะตามเบิงนี่
ไปกรุงเทพประมาณเจ็ดแปดปี
อืมเจ็ดแปดปีแล้ว
เอาเห็นมีหยัง
อืมนั่งไอ้มุมี ไปหากินได้นั่นนะไม่ได้ไปหาเก็บ
เดี๋ยว โอ
เอ้ อ
ก็ให้ผมไปเบิ้ง
เบย ตาสมองประการแรกคือปั่นสนายแต่ไร
ฮะ
ที่แรกคือว่าคือเป็นแบบนี้แบบว่ามันรีบเองบ่
ผมอันนี้ผมรู้จักในตัวนี้สาเหตุตัวนี้
เอ อ สาเหตุบูจักเลย
เคน ครับ
มันเป็นทั้งขาทั้งแขนใช่ไหมที่แรกนะหรือจังใด
ครับ
คือตอนนี้ขานี่ก็อ่อนล้าบ่
แขนนี่ขานี่หูจัก ที่นี่ขี่จักรยานไปนี่
มัน อ๋อ ขี่จักรยานไป
ยามยามขึ้นนะ
ฮะ
ยามขึ้นออกเนี่ย ไปหา เหือนป่าอยู่นี่
โอ้
พอดีมันเหยียบไป
อืม
ต่อไม้เลยพอดีมันสะดุดบัดนี้สะดุดเลย้พอดีมัน
ฮะ โอ
ทับกูตัวนี้
ปอก็เส้นเอ็นอะไรเนาะ
ครับ
อืม
เป็นรอยวาย
ฮะโอ้เราต้องระวังตัวจ้ะ
ทับตัวนี้หลุด
โอ้บ่
ย่างก็ไรบาทนี่ขาก็พับมันโอ้
ปา ฮะตั้งแต่นั้นมามันเป็นเลยเนาะคล้ายๆเป็นคุณหมอบอกว่าเป็นอย่างเป็นเส้นเอ็นบ่
ครับ แล้วคุณหมอก็บอกว่าได้แหละ คุณหมอก็ตะกี้ผมก็ย่างได้อยู่แต่มันบ่ได้เจ็บเลย
หืม ฮะจีแล้วมันเป็นแบบทีหลังหลังจากตรงนั้นมาใช่ไหม ที่แรกนี่เขาไปโรงพยาบาลแล้ว
ตั้งแต่ตั้งแต่ ครับ
บัดนี้ก็ยังย่างได้อยู่ช่วงนั้นน่ะ
ย่างได้
ตอนที่ว่าหลังจากต่อทับนะ บัดนี้มัน
ครับแต่โดนแล้ว
ฮะ
มันเป็นแต่โดนแล้วมันย่างได้อยู่แต่ว่า
อืม
มันเจ็บมันเจ็บช่วงไปเลือกนายกเนี่ยนะ
โอ้ที่รถล่มมีเหรอ
ครับ
โอ้ยเพราะนายกแท้ๆนายกรัฐมนตรีเฮานี่บ่
ครับ
โอ้ยแล้ว
ผมผม
สุดท้ายนายกกับจักผู้ใดเป็นตอนนี้วุ่นวายไปหมด
จากผมก็โมโห
<laughs> โอ้บ่ต้องเลือกแล้วล่ะยกมือเอากันเองรถ <laughs>
เลยผมว่า
เอ้ย จักสิว่าจั่งใดเนาะโอ้
มันอยากเป็นอีหลีบ่ย
ผู้กินนมก็มีเฮ้ย ผู้กินนมก็มีบาดนี้เอาเด้อ
โอ้ ลูกมันเนี่ย
แซ่บ
เดี๋ยวมันมันกัด
ฮะ บ่อยเอ้ยกินนมแม่พุ่นน่ะเอ้ยนมแม่เพิ่นเอากิน อืมไหนไป
ติด
บัดนี้แขนนี่ก็คือว่าอยู่ดีมันก็เป็นเองบะ
ครับ
อืม
ผมบ่รู้จักเลยแต่ว่าพี่น้องนี่
ไม่รู้สาเหตุเลย
คันรู้จักว่าเป็นจังซี่นี่ขาดแต่แต่น้อยแล้วว่าซั่น
โอ
เขาว่าจังซี่
้ โอ้ยสร้างว่าอะไรเนาะไผอยากให้เป็นเนาะ
มันบ่มีไผอยากเป็นหรอกครับ
เออสร้างว่าหลาย คนเฮาอะน่ะมันเกิดมาชีวิตมันบ่คือกันเลือกบ่ได้หาเว้าซั่นเนาะ
มันเลือกเกิดบ่ได้ แต่มันเลือกเฮ็ด้ได้
โอ ย เออ
เห็นบ่
ถามหน่อยเถอะว่าใครอยากจะเจ็บจะป่วยจะป่วยเนาะ
นะ
ระหว่างเอาเงินมาก่อยเฮานี่จากสิบล้านกับสุขภาพเนี่ยทุกคนเลือกสุขภาพหมดนะ
อ่า
ไม่มีใครมาเลือกเงินสิบล้านนะ ต่อให้ร้อยล้านมันก็ไม่มีค่าอย่างนั้นว่าเราเดินเหินบ่ได้ แม่นบ่ล่ะ
อันนี้ผมจะย่างไปนี่ผมก็ต้องเอาโต๊ะนี้
เออ แน่
ไป
อืมเอาโต๊ะนี้ไปบ่
มันต้องค้ำ ครับมันต้อง
ตัวค้ำมีไหมไอ้ตัวค้ำอ่ะที่เดินอ่ะ
ไอ้
ที่ที่มันค้ำไปนะที่แบบ จังไดเนาะ ที่มันเหมือนอยู่ในโรงพยาบาลที่มันจังซี่นะ
เนี่ย
เวลาเขาย่างไปเนาะมันคืออย่างมันก็ไปจักกันที่มันมีตัวค้ำเดี๋ยวเวลาเดินแล้วก็จะอย่างนี้อย่างเงี้ยมีไหม แบบนั้น
โบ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 จะสั่นเอาอันนี้ล่ะ
ฮะแบบนั้นย่างลำบากบ่
ลำบากเลย
ลำบากบ่อ๋อแบบนี้ดีกว่า
เพราะว่าตัวนี้เราใส่แบบว่าเราเมื่อยเรานั่ง
อ๋อเข้าใจ อืม คือย่างแบบแป๊บหนึ่งเขาก็เมื่อยบ่
มันมันสิตึงเลย
มันสิตึง
มันยันยันขามันอันนี้นะมันลั่นเลยนะ
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
คืออันนี้ผมก็ มีหมู่พวกมากอ่ะ ผมบอกเลยผมว่าอย่าสุไปเฮ็ดตัวที่ตัวเด่นเลย
อืมเพราะว่าเขาเป็นตัวตัวอย่างแล้ว
เพราะว่า หมู่ผมหมดในทางอันนี้ผมบอกให้หมู่ผมตัดผมนี่ก็หมู่ผม
อืม อืม คือ
ผมว่า โอ้หมู่ผมนี่สุดยอดอีหลี
เขาดีมันบ่ ดีอยู่
ก็ดี
อ่า
ผมว่า
สู้ๆเป็นกำลังใจ
ตัดให้แน่เด้อผมว่า
เดี๋ยวจะไปเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวข้างหน้าต่ออีกเรื่อยๆตู้แล้วมีนายเนี่ยดิเพิ่มกว่าเที่ยวไปเรื่อย
ก็จะบอกเลย มาไปดงละโกะเลย
ๆฮะ
ดงละโกะตี
หมอเอาฮีฮี ฮี
ดงเลย
ฮีเฮียเจ๊ไหนจีได เจอแถว
ฮะ
ย้ายไปอยู่แถวถนนใหญ่ได้ ไม่ได้อยู่นั่นนะโอเคนะเดี๋ยวไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอยู่ดีไม่แห้งค่ะ มาดามมุกโพขออนุญาต ไปก่อนเดี๋ยวปิดประตูรั้วให้เพิ่นอย่างดีนะคะ
เต้พายนั่นนะก็
เต้แล่ให้เต้ละ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวก็จะปิดประตูให้อุทิศด้วยนะคะอุทิศนี่มันเป็นน้องเอ่อรุ่นน้องสองปีนะคะ รุ่นน้องมาดามสองปีนะคะทุกคน ไม่ลืมปิดประตูให้นะคะเพราะว่าอุทิศเขาเดินลำบากมากนะคะ เดี๋ยวเขาจะเดิน เหมือนเรานี่ไม่ใช่ง่ายนะคะ ต้องปิดรั้วให้ดีนะคะ โอเค well done นะคะ เดินทางไปต่อเลยใส่แว่นก่อน ใส่เสื้อ เอฟ ซี ไปกันเลยนะคะ เดินทางต่อไปนิดนึงก่อน อุ้ย ค่ะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามโมโกทำคลิปต่อไปด้วยนะคะฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้สวัสดีค่ะ